สวัสดีครับวิดีโอนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการปลดล็อกรหัสปลดล็อก Gmail OPPO เวอร์ชันล่าสุดนะครับเป็น Android สิบสาม นะครับตัวที่ผมนำมาสาธิตในวันนี้นะครับ เราจะมาเริ่มกันเลยครับผม ปิดเครื่องลงให้สนิทนะครับ จริงๆการปลดรหัสนะเราก็ได้ได้ทำการสอนสอนลงไปในช่องแล้วแหละนะครับ ว่าขั้นตอนมันเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้แต่ผมต้องเกริ่นอย่างนี้ก่อนว่าก่อนที่เครื่องจะไปติดล็อก Gmail นะครับ จะต้องติดรหัสก่อนนะครับ เราก็ทำการ ถ้าเป็น Android สิบ ขึ้นมานะครับ สามารถ Wipe Data หรือว่าล้างเครื่องภายในตัวเครื่องได้เลยนะครับ กดปุ่มลดเสียงแช่นะครับ กับปุ่มเปิดเครื่อง ปุ่มลดเสียงอย่างนี้นะครับ กับปุ่มเปิดเครื่องแช่ไว้ พอโลโก้มันติดนะครับ ปล่อยปุ่มเปิดเครื่องออก แต่ปุ่มลดเสียงเรายังแช่อยู่นะครับ สักพักหนึ่งนะครับ ค่อยปล่อยปุ่มลดเสียงออก อ่าอย่างนี้นะครับ แล้วมันจะเด้งไปหน้า Recovery ให้ให้เรา Wipe Data ได้นะครับ ตัวนี้ เลือกเป็น English ครับ แล้วก็เลือกเป็นคำว่า format นะครับ format data ใส่รหัสที่เขาบอกนะครับ ถ้าเราต้องการ format data ให้ใส่รหัสตามนี้นะครับ เก้าสี่เก้าศูนย์ แล้วก็เลือกคำว่า format นะครับ โอเคครับ กดโอเคครับ data format เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวเครื่องก็จะ reboot เข้าสู่หน้าติดล็อก Gmail นะครับ ประเด็นหลักๆในการคลิปเราคือเราจะมาปลดล็อก Gmail เวอร์ชันล่าสุดนั่นแหละนะครับ เวอร์ชันที่เราจะสอนปลดในต่อไปนี้นะครับ ยังไม่ ยังไม่เคยสอนขึ้นไปในช่องนะครับ เป็นวิธีการปลดรูปแบบใหม่นะครับสำหรับใครนะครับที่ทำตามคลิปเดิมๆแล้วปลดไม่ได้นะครับ ติดปัญหาตรงที่ล้างเครื่องไม่ได้นะครับ ปุ่มล้างเครื่องจางหรือว่า กดเข้าไปในปุ่ม Reset Option แล้วมันไม่ทำงานประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูคลิปนี้กันนะครับ อย่างที่เกริ่นไปเมื่อต้นคลิปว่าการล้างรหัสหน้าจอเราเป็นแค่น้ำจิ้มให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าก่อนที่มันจะมาติด Gmail มันควรที่จะเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับ เราก็ล้างรหัสไปแล้วเราก็จะมาปลดเมลกันนะครับ ในเวอร์ชัน Android สิบสาม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผม โอเคครับ หลังจากเรารอตัวเครื่อง รีเซ็ตนะครับ ตัวเครื่องก็จะมาสู่หน้าเลือกภาษาแล้วนะครับ ตัวนี้แหละนะครับ จะเป็นเนื้อคลิปที่เราจะสอนปลดกันในวันนี้นะครับ ก็คือการปลด Gmail นะครับ หรือว่าปลดล็อก Google Account Lock นะครับ หลังล้างเครื่องนะครับ วิธีนี้จะเป็นเวอร์ชันล่าสุดเป็น Android สิบสาม ล่าสุดณวันนี้แล้วนะครับ ถ้าในอนาคตนะครับ มีเวอร์ชัน Android สิบสี่ สิบห้า มาก็เดี๋ยวผมจะมาสอนใหม่อัปเดตล่าสุดให้ทันกับยุคทันกับสมัยเรื่อยๆนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้หน่อยนะครับ ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปรุ่นอื่นๆในต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวผมจะหารุ่นที่ปลดแบบไม่ต้องใช้คอมมาให้ดูกันนะครับสำหรับบางรุ่นนะครับ เช่น OPPO รุ่นใหม่ๆรุ่นนี้นะครับ ปลดแบบไม่ต้องผ่านคอม สามารถปลดมือบักมือได้เลยก็จะสอนขึ้นไปให้นะครับ สำหรับบางรุ่นที่มันจำเป็นที่ต้องใช้คอมจริงๆ เราก็ต้องใช้นะครับ ตัวนั้นเราก็ จะสอนในรูปแบบคอมนะครับสำหรับบางรุ่นโอเคครับ แต่รุ่นนี้ไม่ต้องนะครับ ปลดมือบักมือได้เลยนะครับ กดเริ่มนะครับ ภาษาเลือกเป็นอังกฤษนะครับ ตัวนี้นะครับผม ติ๊กให้หมดนะครับ ภูมิภาคเลือกเป็นไทยแลนด์นะครับ แต่ภาษาให้เลือกเป็นอังกฤษนะครับ ซิมกด next ไปก่อน อ่า Wi-Fi กดข้ามได้ไหม กดข้ามได้แต่เราจะไม่ข้ามนะครับ เราจะต่อ Wi-Fi นะครับท่านผู้ชม เชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยนะครับ ตัวเครื่องก็จะมีการ Verify Pattern หรือว่า Verify Google Account นะครับ จะเรียกถามอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเครื่องไหนที่ติดล็อกหลังล้างเครื่องนะครับ ให้ทำตามวิธีนี้ได้เลยนะครับผม ผมจะไม่รอให้มันหมุนไปถึงหน้าติดล็อกรหัส หรือว่าติดล็อกรหัสชั้นที่สองนะครับ เขาจะเรียกว่าติดล็อกรหัสชั้นที่สองหลังล้างเครื่องนะครับ อย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะกดย้อนกลับไปจะพากันปลดเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเรารออย่างนี้เดี๋ยวมันจะเสียเวลาในคลิปนะครับ เราก็กดย้อนกลับไป ให้ตัวเครื่องอยู่หน้า Wi-Fi อย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ให้ตัวเครื่องอยู่หน้า Wi-Fi อย่างนี้ แล้วก็ให้เรากดไปที่ รูปตรง นี้นะครับ อ่าสามจุด เครื่องหมายตกใจนะครับของชื่อ Wi-Fi ตัวทีครับ กดไปที่ตรง นี้ กดไปที่เครื่องหมายตกใจของชื่อ Wi-Fi ที่เราเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็ให้กดคำว่าแชร์ตรงนี้นะครับ ที่มันเป็นรูป คิว อาร์ code อย่างนี้นะครับ กดไปที่ตรงนี้ครับ ให้เรากดคำว่า turn on นะครับ กดตรงนี้นะครับ ไอ้ตรงจุดสีน้ำเงินนะครับ ผมไม่รู้ดูทันหรือเปล่านะครับ ถ้าดูไม่ทันก็ ย้อนกลับไปดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ผมกดไปที่สามจุดที่ขวามือบนนะครับ กดไปที่คำว่า แชร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ อ่ามันมีปัดขวาปัดซ้ายได้นะครับ ถ้าใครมีเมนูไม่เหมือนผมไม่ทำแบบนี้นะ ให้เราเลือกคำว่า Messenger นะครับ กดคำว่า agree นะครับ and continue ให้เลือกให้เราเลือกคำว่า new messenger ครับ กดคำว่า หนึ่งหนึ่งสองครับผม อย่างนี้นะครับ แล้วกดรูปคนอย่างนี้นะครับ ตัวสีเขียวมันถึงจะทำงานนะ เราต้องใส่ผู้ส่งไปก่อนนะครับ ไม่ต้องใส่ซิมก็ได้นะครับ ใส่ผู้ส่งไปก่อนก็คือหนึ่งหนึ่งสองเป็นโทรฉุกเฉินนะครับ ให้ลบออกให้หมดเลยนะครับ พิมพ์คำว่าตัว W สามตัวนะครับ หนึ่ง สอง สามจุด Y O U นะครับ YouTube นั่นแหละ Y Y O U T U T U T U B E com นะครับ ประมาณนี้ youtube dot com กดส่งนะครับ กดโอเค มันก็จะให้เราใส่ซิมหรือเปล่า ถ้าเราไม่มีซิม w w สาม y o u t u b เอ่อผมผมจะทำแบบไม่ต้องใส่ซิมนะท่านผู้ชม เพราะว่า เขาบอกว่าให้เราไปหาซิมมาใส่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเอาซิมมาใส่นะครับท่านผู้ชม มันต้องใส่ซิมนะครับท่านผู้ชม ถ้าไม่ใส่ซิมมันกดส่งไม่ได้ เดี๋ยวผมจะไปเอาซิมมาใส่ก่อน ซิมมาแล้วครับ เดี๋ยวผมถอดซิม ใส่นะครับ ใส่ซิมอะไรก็ได้นะครับ ไม่เกี่ยวกับเครือข่ายอะไรนะครับ ไม่มีผล บางเครื่องถ้ามันไม่ต้องไม่ไม่เรียกร้องหาซิมอย่างนี้ก็ไม่ต้องใส่นะท่านผู้ชมก็กดส่งไปได้เลยนะครับ กดตัวเขียวๆมันก็ส่งไปได้เลยสำหรับบางเครื่องนะครับ แต่บางเครื่องมันต้องใส่แล้วก็ ต้องใส่ตามเขาบอกนะครับ ประมาณนี้ ใส่ให้มันพอมีซิมในเครื่องนะครับ อย่างนี้นะครับ กดส่งเข้าไปนะครับ พอสัญญาณมาแล้วกดส่ง นี่มันจะส่งได้อย่างนี้นะท่านผู้ชม พอเราใส่ซิมเข้าไปนะครับ ทีนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปตรงแอปที่เราส่งออกเมื่อกี้ตรงนี้ครับ ติ๊กเข้าไป แล้วก็กดคำว่าเปิดนะครับ เปิด ยู อาร์ แอล อ่ากดอนุญาตครับ เดี๋ยวผมจะให้แนวทางนะท่านผู้ชม ทีนี้กดไปที่สามจุดที่รูปคนที่ขวามือบนของ YouTube นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะให้แนวทางนะสำหรับบางเครื่องนะมันอาจจะเป็น Android เวอร์ชันสิบสาม สิบสามจุดหนึ่ง สิบสามจุดสอง สิบสามจุดสาม หรือ สิบสามจุดสี่ ก็แล้วแต่นะครับ หรือมันอาจจะเป็นเวอร์ชันที่เก่ากว่าผมหรือใหม่กว่าผมนะครับ ให้เราประยุกต์พลิกแพลงหรือว่าลองกดลองคิดตามดูนะครับ เพราะว่าบางทีเมนูมันจะเขียนใกล้ๆกันหรือว่าคล้ายๆกันนะ หน้าต่างมันอาจจะไม่เหมือนกัน แต่โดยรวมแล้ววิธีปลดทำแบบนี้นะครับ ณ วันนี้เวอร์ชันล่าสุดแบบนี้เลยนะครับ โอเค มันเป็นภาษาไทยด้วย กดไปที่ตั้งค่านะครับ เลือกคำว่าเกี่ยวกับ เลือกคำว่าหนึ่ง สอง สาม โอ้ย โทษทีครับ กดย้อนกลับครับ นับลงมาจากข้างบนนะท่านผู้ชม หนึ่ง สอง สาม อันนี้ มันจะเข้าเป็นโหมดอินเทอร์เน็ตครับ ทีนี้นะครับ ให้เราพิมพ์ตรงนี้ตรงลิงก์ ยู อาร์ แอล ข้างบน พิมพ์เว็บ add ROM เว็บนี้นะครับ add ตัว R ตัว O ตัว M พิมพ์อย่างนี้เลยนะท่านผู้ชม add ROM นะครับ แล้วก็กดค้นหาแว่นขยายที่คีย์บอร์ดได้เลย เลือกเป็นลิงก์แรกครับ เอาอะไร อ่า เลือกเป็นลิงก์แรกครับ ให้เราเลือกคำว่าเลือกลิงก์แรกนะครับ อันนี้ให้กดไปที่คำว่า Open Setting นะครับ อันที่สาม กด Open ครับ ถ้าใครไม่ทันนะครับ ให้ย้อนกลับไปดู อีกสักหนึ่งรอบนะครับ ให้เลื่อนลงมาล่างสุด เดี๋ยวเรามาเช็คก่อนว่ามันเป็น Android สิบสาม จริงไหมนะครับ About Device นะครับ ตัวนี้เป็น Android สิบสาม นะครับ เป็น Color โอ เอส สิบสามจุดหนึ่ง Android สิบสาม นะครับ ย้อนกลับมา เมนูที่เราจะปลดกันนะครับ แน่นอนว่ามันไม่สามารถรีเซ็ตได้นะครับ มัน ตัวรีเซ็ตมันจะจางนะครับ ในเวอร์ชันนี้ ให้เราปลดแบบนี้นะครับ ในเวอร์ชัน Android สิบสาม ให้เราปลดโดยการเลือกคำว่า Home Screen Lock ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็กดตรงนี้ครับ มันจะเด้งไปหน้าจอหลักเลยนะครับ ตัวนี้คือมันยังไม่ผ่านนะครับ ให้เราเลือกคำว่าโคลนโทรศัพท์นะครับ มันจะเป็นมันจะอยู่ตรงนี้ clone phone นะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็เลือกตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกคำว่า Android นะครับ on Android ไปเอาอีกเครื่องมาสแกนนะครับ อีกมือถือรุ่นหนึ่งก็เป็นรุ่นอะไรก็ได้นะครับ ที่จะเอามาทำของผมจะใช้เป็น Samsung นะครับ ก็พิมพ์คำว่า พิมพ์คำนี้นะท่านผู้ชม OPPO Clone Phone นะครับ แล้วมันจะเป็นแอป Color โอ เอส ของ OPPO นะครับ เปิดให้โหลดอย่างนี้ เราก็โหลดนะครับ ติดตั้งนะครับ กดโหลดกดติดตั้งแล้วก็กดเปิดนะครับ มันจะเป็นหน้าต่างอย่างนี้ แล้วก็กดยอมรับยอมรับ แล้วก็กดไปที่การตั้งค่าครับ มันต้องอนุญาตสิทธิ์ให้การเข้าถึงแอปนี้ด้วยนะครับ กดเปิด แล้วก็กดย้อนกลับหนึ่งครั้งครับ อนุญาตนะครับ เริ่มโอนถ่ายย้ายข้อมูลนะครับ มันจะให้เราเปิดอีกหนึ่งรอบนะครับ การอนุญาตสิทธิ์ กดตกลงครับ ตกลง แบตเตอรี่ไม่เพียงพอในการโอนถ่าย อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเสียบแบตไปด้วยครับ มันบอกว่าต้องมีแบตมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เครื่องที่จะโอนถ่ายย้ายข้อมูล ตรวจสอบไม่แน่ใจว่าอุปกรณ์ของคุณและแบตเตอรี่มันกด อ่ะ ผมเสียบสายชาร์จไปด้วยนะครับ อันนี้เป็นไฟบ้านนะ เสียบนะครับ อนุญาตครับ อนุญาต เปิดนะครับ เปิดอนุญาตอย่างเดียวนะครับ อนุญาตนะครับ คือต้องอนุญาตอย่างเดียวนะท่านผู้ชม ทีนี้นะครับ มันก็จะเป็น คิว อาร์ code ขึ้นมาให้เราสแกน <coughs> ไอตัวมือถือ OPPO นะครับ กดไปตรงสีเขียวตรงนี้ เลือกเป็น อ่า Android นะครับ แล้วก็เครื่องนี้มาสแกน ต้องทำอย่างนี้นะท่านผู้ชม ถ้าไม่ทำอย่างนี้เครื่องมันเข้าหน้าหลักได้ก็จริงนะ เครื่อง OPPO มันเข้าหน้าหลักได้ก็จริง แต่เวลาปิดเปิดเครื่องใหม่อะครับ มันจะเด้งไปหน้าติดล็อกเมลเหมือนเดิม มันต้องโคลนอย่างนี้นะครับ เพื่อเป็นการหลอกแอป หรือว่าหลอกบั๊กนะครับ เดี๋ยวคอยดู อย่างนี้นะครับ มันจะเด้งมาเยอะๆเลยนะครับ เราจะไม่เอาหมดนะท่านผู้ชม ติ๊กออกให้หมดเลยนะ อ๋อ เดี๋ยว ปกติผมจะโคลนแต่ข้อข้อความนะครับ แต่มันโคลนข้อความไม่มา ติ๊กเข้าไปในเพลงได้ไหม ถ้าใครเลือกเป็นข้อความได้ให้เราเลือกเป็นข้อความนะ แต่ถ้า ข้อความเลือกไม่ได้ ให้เลือกเป็นเพลงก็ได้นะครับ เลือกอันไหนอันนึงมาที่มันความจุน้อยๆไว้ก่อน สักห้าเมกตัวนี้ผมจะเอาตัวนี้สักห้าเมกนะครับ ความจุน้อยๆ ถ้าใครเลือกข้อความได้นี่ก็ให้กดนะครับ มันจะดี แต่นี้มันไม่มีมันกดไม่ได้ก็เลือกเป็นเพลงนี่แหละนะครับ โอนถ่ายย้ายเพลงไปนะครับ มันเป็นบั๊กนะท่านผู้ชม แต่จริงๆเพลงที่อยู่ในเครื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับการปลด แต่มันคือบั๊กเพื่อหลอกเครื่องในการข้ามหน้าบางอย่างนะครับ คอยดูนะท่านผู้ชม อ่าเสร็จนะครับ จบสิ้นกระบวนการกดเสร็จนะครับ กดดันนะครับ นี่นะครับ พอกดดันปุ๊บอะเครื่อง OPPO มันจะเด้งมาหน้านี้เลยนะท่านผู้ชม มันจะอ่าเครื่องอันนี้ไม่เกี่ยวแล้ว เอาไปไว้เลยครับ ไปชาร์จแบตต่อ มันจะเด้งเข้ามา ให้เรากดไปที่คำว่าตัวไหนก็ได้นะครับ มันเป็นแค่การเลือก button กด skip นะครับ กด done ครับ กด skip ครับ กด ตัวนี้นะครับ เรียบร้อยครับผมเข้าเครื่องได้ปกติแล้วนะครับ สามารถปิดเปิดเครื่องได้นะ ไม่กลับมาติดล็อก หรือว่าไม่กลับมาหน้าเลือกภาษาแน่นอน เดี๋ยวลองปิดเปิดให้ดูนะครับ อย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวรอตัวเครื่องขึ้นก็ส่งงานได้เลยนะครับ ปิดงานได้เลย ผมก็จะขอจบคลิปวิดีโอไปเพียงแค่นี้แหละนะครับ ลองนำไปปรับเปลี่ยน ทำตามหรือว่าประยุกต์พลิกแพลงดูนะครับทำไม่ยากนะท่านผู้ชมทำง่ายๆนะครับ เพียงแค่เราต้องมีความเข้าใจนะครับ ถ้าท่านไหนดูไม่เข้าใจก็ลอง ย้อนกลับไปดูคลิปอีกสักรอบนะครับ ขออนุญาตระหว่างเปิดเครื่องนะครับ ขออนุญาตถอดซิมออกไว้รอเลย เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมเอาซิมกลับไปคืนเครื่องเดิมนะครับ เครื่องที่เราเอาซิมมาปลด นี่นะครับ เข้าหน้าหลักได้นะครับ สามารถ โหลดแอปโหลดอะไรได้ปกตินะครับ